มึงออกมา นะครับ อู้ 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 โดน โดนยิงตูดแล้ว อู้ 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 นี่ทุบ creeper แม่งเลย เนี่ย ทุบ ตูม ตายซะ ทุบ ทุบ ทุบแม่ง อู้ ตูม แล้วแล้วเราก็ได้รางรถไฟฟรีนะครับ ไอ้เหี้ยมึงตลกเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย กูว่าแม่ง มันไม่ใช่แล้ววะ ต้องมีอะไรสักอย่างอะ ไม่ไหวละ ต้องทำอะไรสักอย่างละ โอ้ย โดรางรถไฟไม่ได้ เต็ม เปิด Creative Mode ลุยไฟแม่งเลยนะครับ อู้ creeper ล่วงไปศาสตร์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่เจออะ มันต้องมีอะไรบางอย่างดิ อะไรบางอย่างที่คนธรรมดาไม่เข้าใจ เย้ เจอทางไปต่อแล้ว แล้วกูก็เจอทางตันอีกแล้ว ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้ เสียงอะไรวะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับ เหมือนเป็น อะไรนะ เป็นการสื่อสารกับของพลังงาน อู้ อู้ คนธนู ไอ้กูอะไรนะมายัดแม่งเดี๋ยวก่อน ไอ้ห่าเกรียนนะ อืม ทุบ ทุบ ทางตันนะครับ มันเหมือนแม่งเป็นดันเจี้ยนอะ ให้เราเข้ามาเดินเล่นอะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมัน มัน มันมีอะไร แล้วเราก็เจอทางตันอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้คนสร้างทางนี่มึงตลกมากใช่ไหม เฮ้ย เจอทางไปต่อ อู้ creeper ฉันรักเธอ creeper จุ๊บจุ๊บ มานี่ดิ มานี่ดิ มาให้ป่าทุบทีดิ รำคาญอีน้ำนี่จริงๆ ปิดแม่งเลย อู้ จุ๊บจุ๊บ creeper ตู้ม อู้ จุ๊บจุ๊บ creeper ตู้ม ปิดครับ เราเจอทางน้ำไหลเราจะปิดนะครับ อุ้ยล่วง อุ้ยล่วงมาเจออะไรเนี่ย โอ้เยส สว่างแล้ว อืม อืม วางไดนาไมต์แม่งเลยนะครับ จุดไฟ What the fuck Boom อู้ shit ไม่ได้ครับ ต้อง ต้องจุดมันให้หมด What the fuck Boom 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 แล้วก็ boom นะครับ เฮ้ย ไอ้ห่า มึงตายห่ายังวะ ไอ้สัตว์ ตายไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่เจออะไรเลย เฮ้ย เย้ มีอะไรโดมั่ง <coughs> อ่ะ กูให้มึง กูให้มึง อ่ะ กูให้มึง <laughs> เอาก็โดเหล็กมานะครับ <laughs> อ่ะ มึงเอาหินไป กูให้มึง กูให้มึงด้วย อ่ะ เราก็ไปต่อ อู้ นี่มีอีกแล้ว เยสแร่ อะไรเนี่ย เมลอนซีด อ่ะ เอาไป อ่ะ กูให้มึง อ่ะ กูให้มึงอีก อ่ะ โดเหล็ก โดแร่มา มันจะโกรธกูไหมวะเนี่ย ปิดครีเอทีฟหมด อู้ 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 แมงมุม อู้ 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 อะไรไม่รู้ อู้ กูติดพิษ อู้ อู้ ติดพิษ อู้ ติดพิษ ไอ้สัตว์ หมดสักทีดีวะ อู้ กูติดพิษ อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไฟไหม้กูอีก อู้ แม่ง เกือบตาย ไอ้สัตว์ เรายังไม่เจอพลังงานอะไรบางอย่างในนี้เลยนะครับ อุ้ย อุ้ย ซอมบี้ แจกวัตฟักให้ลูกลูกหนึ่ง เอาไปไอ้ซอมบี้ ลบ ระเบิด ตูม อุ้ย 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 นี่อาจจะเป็นเบาะแส ไอ้เหี้ยทางตัน <coughs> เดินจนกูเบื่อแล้วนะ อีสัตว์เอ้ย เดินยาก อู้ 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 อุ้ย สว่าน มึงอะไรกับกูนักหนา มึงอะไรกับกูนักหนา ทุบแม่งเลย กูทุบมึง ไอ้ห่า ติดใยแมงมุม และแล้วเราก็เจอห้องโล่งๆนะครับ ไอ้แมงมุมเหี้ย ไอ้แมงมุมเหี้ย โอ้ โอ้ย ทุบ ทุบ ทุบแม่งเลย เราก็เจอเหมือนเป็นห้องอะไรบางอย่าง อุ๊ย ร่วง เปิด Creative Mode เราจะสำรวจกันนะครับว่าในนี้มันมีอะไร อู้ creeper ที่รัก ทุบแม่งเลย มึงมา มึง มึงแน่จริงมึงบินขึ้นมาสิ อืม ตุ้ม เออ เราจะสำรวจนะว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง ได้ยินเสียงน้ำไหล อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ไอ้ห่า